อยู่กันในเกม Call of Duty Mobile กับผม Dark Fox นะหมายก็สำหรับในคลิปนี้ก็จะมาเล่นในโหมดของ Search and Destroy หรือว่าวางระเบิดนั่นเองฮะใน Map Crash นะฮะอ่ารอก่อนแล้วกันรอฉาก loading ก่อนนะฮะสักครู่หนึ่งอ่ามาละ ผมก็จะเอาปืน ไอ ซี อาร์ ขีด วัน Cosmos มาเล่นแล้วกันนะฮะ มาผมจะสู้ได้หรือเปล่าเนี่ย ฝั่งนั้นคือน่าจะโหดนะฮะ ต้องระวังละ สอง หนึ่ง ศูนย์ โอเคฮะ let's go เลยเพื่อน ตามใครไปดีฮะ ตามคนนี้ไปแล้วกัน <laughs> แล้วก็เอิมผมขอจริงจังแล้วกันนะ ในคลิปนี้ครับขอจริงจัง gaming เลยอ่า ด้านหน้านี้มีคนไหมเอ่ย เอา Molotov ไปกินนะฮะปาดักก่อนปาไปฮะ อืม ดักไว้ตรงนั้นแหละ <laughs> จะมีคนมาปะไม่มีคนมาเลยฮะเอ้ยเพื่อนเราตายเฮ้ยด้านหน้า โอ้โหมีการสไลด์ด้วยฮะ sniper rifle นี่หว่าคนนี้ อือหือ ได้อยู่ฮะ เกือบตายแล้วผม ผมไปฮิวเลือดก่อนแล้วกันนะฮะ เฮ้ย เหลือผมแค่คนเดียวนี่หว่า โถเว้ย เดี๋ยวก่อนนะ ผมขอใช้สมาธิแล้วกันนะฮะ โห มาถึงก็ตึงเลยอะ เจอตึงฮะ ตึงมาก มันกำลังมีคนมาหาผมฮะ นี่ไงหวัดดีฮะ <laughs> ได้ยินเสียงนะ เรียบร้อยไปหนึ่งตัว แล้วก็เออเหมือนมีคนวิ่งมาแล้วก่อนนะ ผมวิ่งกลับก่อนแล้วกัน วิ่งถอยมาก่อนฮะ ต้องแบบกะระยะห่างก่อน แล้วก็ทางนี้ฮะ ขอถอยมาก่อน <laughs> วิ่งมาทางนี้นะฮะ แล้วก็ขอดูกันละกัน มีคนมาหรือเปล่า เฮ้ย เสียงใครวิ่งอ่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ <laughs> หลบก่อนละกันนะฮะ ด้านล่างมีคนวิ่งมาหวัดดีนาย ตายไปนะฮะ มีอีกหรือเปล่า ผมว่าน่าจะมีอีกนะ เฮ้ยนั่นไงเจอแล้วเจอแล้ว <laughs> มีการสไลด์หนอนนะฮะ มาป่ะ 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 มาหรือเปล่าเพื่อน เราดักรออยู่ฮะ <laughs> ดักรอเลย อ่า ไม่มา ผมต้องไปแล้ว เดี๋ยวผมวิ่งติด <laughs> แล้วก็ผมจะรอฮะรอ อืม ผมก็กลัวนะ มีคนวางระเบิดแล้ว โอเคฮะ ขอวางแล้วว่ะ <laughs> ต้องไปกู้แล้ว ผมได้ยินเสียงด้านบนน่ะ ด้านบนเต็มเลยอะ เสียงฮะ ได้ยินเสียง ทางนี้เลย มันต้องมีฮะ ตรงข้างๆเนี่ย นั่นไง มีจริงด้วยฮะสวัสดีนาย เฮ้ย ยิงไม่โดน โอเค โอเค ได้อยู่ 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 <laughs> ตื่นเต้น ตื่นเต้น แต่แป๊บนึงนะ ต้องกู้ระเบิดฮะ แต่ว่าผมยังไม่กู้ก่อนแล้วกัน มันมันมีเสียงคนน่ะ งั้นก็กู้เลยแล้วกัน <laughs> กู้ไปเลยฮะ กู้แบบหน้าด้านๆเลยนะฮะ เรียบร้อย <laughs> เขาอยู่ด้านล่างนะฮะ อีกคนหนึ่งอ่ะ ก็หนึ่งต่อศูนย์แต้มไปฮะ ในตานี้ <laughs> ตึงนะ โอเคฮะ มาสวัสดีพวกนาย อย่าตายนะเพื่อน โอเคฮะ let's go ไปกันเลย ไปทางนี้แล้วกัน ตามเพื่อนไปนะฮะ มีคนหรือเปล่าด้านหน้า น่าจะมีคนมานะ ต้องเอาระเบิดปาดักตรงนี้เลยนะฮะ ย้อยไปเลย ตู้มไม่โดนใครเลยฮะ เอาเพื่อนเราตายดีกว่า หืมตรงนี้มีป่ะ ไม่มีฮะ เคลียร์ ด้านหน้าไง ด้านหน้ามีคน เห็นหนึ่งคนฮะ สองคนเลย สวัสดีฮะ ตายไปอีกหนึ่งคนตรงนู้น ยิงไม่โดนเฮ้ยระเบิด เกือบไปแล้ว รถระเบิดนะฮะ แล้วก็ทางนี้ มีปะมีปะมีปะเฮ้ยแต่ไงด้านหน้านี่ไงล่ะตายไปนะฮะ loading ก่อนละกันแล้วก็ในบ้านนี้เหมือนจะมีคนไม่เอ่ยด้านบนมีปะมีปะมีคนปะ เคลียร์นะฮะ เอิมตรงนู้นล่ะตรงนู้นเฮ้ยยังไงเจอละ ยิงไปฮะยิงไปฮะโอ้โหยิงไม่โดน <laughs> ต้องไปแล้วต้องไปล้วงแล้ว มาผมมาแล้วเพื่อน วิ่งดักเลยเพื่อนวิ่งดักเลยเพื่อนสองต่อหนึ่งนะฮะ จะไหวหรือเปล่าเนี่ย ตรงนี้ หวัดดีนายเรามาแล้วเพื่อนเรามาแล้วเพื่อนมีหรือเปล่าเขากำลังไปวางระเบิดหรือเปล่านะฮะเอาเรียบร้อยโดนเพื่อนเราเก็บไปแล้วนะฮะ ก็สองต่อศูนย์นะฮะก็ได้อยู่นะตานี้ <laughs> ได้อยู่นะฮะ มา ไปฮะ let's go โคตรตื่นเต้นเลย หวัดดีฮะชุดม่วง <laughs> ชุดนี้แบบ ม่วงมาแต่ไกลเลยฮะ ไป let's go ด้านหน้ามีคนมาปะ มันต้องมีคนมาทางเนี้ยอย่างแน่นอนดักไว้ก่อนเลยนั่นไงมีคนมาจริงด้วยนะฮะนี่ไงล่ะเรารู้ทันนะเพื่อน <laughs> ว่านายจะต้องมานะฮะทางนี้อ่าเฮ้ยอีกคนนึงหรือเปล่าเอาไม่ใช่ดีกว่า <laughs> แล้วก็ตรงนี้ฮะ ตรงนี้อืมมันเคลียร์มากเลยอะ แล้วก็ทางนู้น จุด A มีคนปะ ผมมาละระเบิดถูกวางละ ด้านบนมีหรือเปล่าเฮ้ยมีไงสับเลย <laughs> สับเลยแล้วกันนะฮะอีกคนนึงอยู่ไหนเอ่ยด้านบนหรือเปล่าไม่มีฮะเคลียร์ไปกู้ก่อนไปกู้ก่อนกู้ระเบิดก่อนเพื่อนกู้เลยกู้เลยกู้เลยนะฮะอืม โอ้ยตื่นเต้นเนี่ยอีกคนนึงมันอยู่ไหนก็ไม่รู้ฮะฝั่งนั้น <laughs> กู้แบบหน้าด้านๆอีกแล้วนะฮะ <laughs> ก็สามต่อศูนย์นะฮะเปลี่ยนฝั่งแล้วเป็นฝั่งวางระเบิดบ้างฮะ มา let's go ฮะสี่สามสองหนึ่งศูนย์ ไปเลยเพื่อน ตามไปชุดม่วงไปดีกว่านะฮะ <laughs> ตามไปตามไป วิ่งไปเลยนายเธอสินะฮะ <laughs> โอ้ยถือถือบ้องด้วย มีบ้องนะฮะเย้ยมาแล้วเพื่อนระวังไม่ดูแล้วคนนี้เกือบไปแล้วเอ้ยคนหนึ่งเอาจู่ๆก็วูบลงไปคนนั้นนะ แล้วก็เออด้านบนเขาวางด้านบนนี่ว่า loading ก่อนให้เตรียมพร้อมฮะเอาเรียบร้อยนะฮะโดนเราเก็บไปแล้ว ก็ victory ไปนะสี่ต่อศูนย์แต้มนะฮะว้าวโคตรมันเลยตานี้มันมากๆใครได้ final kill เนี่ยก็มาดูกันนะฮะคนที่ได้ final kill นะฮะ ถือปืน เอ เค หนึ่งหนึ่งเจ็ดด้วยยิงแบบ slow motion ไอคนนั้นปาระเบิดนี่หว่า <laughs> มัวแต่ปาระเบิดนะตายเลย ผมก็ได้ เอ็ม วี พี ด้วยนะฮะก็จัดว่าเด็ดเลยอ่าโคตรมันอ่ะตานี้นะฮะเอ้ยเดี๋ยวก่อนนะทำไมไอชุดม่วงนี้ชื่อว่าสกิททีวีนะฮะสกิททีวี <laughs> นะฮะว้าว <laughs> กันนะกดต่อไปแล้วก็ Battle Pass อีกแค่นี้เดียวก็จะสิบเอ็ดแล้วนะฮะผมก็ฆ่าไปประมาณเก้าตัวกันเลยทีเดียวนะฮะ แล้วก็มาต่อกันอีกสักตาหนึงดีกว่านะฮะโอ้โหฝั่งนั้นน่าจะเอาเรื่องอยู่นะ <laughs> ผมว่าเกมนี้น่าจะตึงกว่าเกมที่แล้วนะฮะ ผมว่าอย่างนั้นนะ อาจจะตึงนะฮะ มารอกันแล้วกันมาละมาละ ต้องแบบจริงจัง gaming อีกแล้วนะฮะ โอเครอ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  ผมเป็นฝ่ายวางระเบิดที่มาตาแรกเลยฮะ <laughs> สองหนึ่งศูนย์ผมจะไม่ถือแล้วกันระเบิดเนี่ยผมขอบุกแล้วกันนะฮะ ไปทางนี้เลย ไปจุด A ดีกว่าไหม อืมตรงนี้มีคนไหมเอ่ยผมต้องไปซุ่มบนนี้ <laughs> ปืนกลซุ่มนะ มาเอ้ยด้านหน้ามีคนนี่มา อือหือยิงไม่โดน สามตัวเลยฮะ หนึ่งตัวแล้วก็อีกหนึ่งตัวตรงนู้น อือหือไม่ตายฮะก็อาจจะตายแล้วก็ได้นะ อืมเฮ้ยอีกคนหนึ่งมาตรงนู้น ยิงไปยิงไปยิงไปยิงทะลุฮะ อือหือไม่ตายไม่ตายเดี๋ยวแป๊บนึงนะ <laughs> เขาไม่ตายอ่ะ อือหือเอา bomb drop แล้ว ไม่เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ ฝั่งนั้นมันเอาเรื่องอยู่ฮะอือหือตายจะตายแล้วเนี่ย หลบกันแล้วกันขอบุกมาแล้วอ่ะทางนี้ฮะ สวัสดียิงไปยิงไปได้มาหนึ่ง kill ฮะเฮือตายเลย Hell no นะฮะ sniper rifle ด้วยโคตรแม่นฝั่งนั้นนะฮะแม่นมากๆไม่ต้องระวังละ <laughs> ศูนย์ต่อหนึ่งละ จะแพ้หรือเปล่าเนี่ย <laughs> ตอนนี้น่าจะแพ้หรือเปล่านะ <laughs> โอเคผมจะไม่ยอมแพ้เด็ดขาดนะฮะไปเลยเพื่อน เราจะไม่ยอมแพ้นะฮะต้องสู้ให้ถึงที่สุดอ่าไปเลยพวกนายเราคุ้มกันคนนี้ฮะ เอาตายไปแล้ว sniper rifle อือหือไม่นะเพื่อน ไม่กล้าออกไปเลยอะ sniper ฮะ ผมมาละชิบ วิ่งไปฮะเฮ้ยผมเห็นแล้ว sniper ผมหลบก่อน <laughs> เฮ้ยรีบวิ่งเร็วอือหือเฮ้ยด้านหน้า สวัสดีนาย ผมยิงไม่โดนฮะโอเคตายเรียบร้อยเฮ้ยด้านหลังเข้าต้องวิ่งหนีก่อนเฮ้ยเอาเอาเอาสวัสดีฮะ วิ่งมาเจอเธอเลยโอเคตายไปเกือบไปแล้ว ได้อยู่ฮะผมจะ loading ก่อนแล้วกันแล้วก็นอนฮะนอนยิงเลยนอนยิงนี่ไงล่ะยิงขาฮะตาย มาจะมีคนมาหรือเปล่ามีคนมาฮะลงล่างเลยแล้วกัน <laughs> ลงล่างเลยนี่ไงเจอแล้ว ตามฮะตุ๋ยหลังเราตุ๋ยหลังตุ๋ยหลังอะเพื่อน <laughs> เรียบร้อยนะอีกหนึ่งคนเองผมว่าน่าจะเป็น sniper rifle หรือเปล่าอีกคนหนึ่งอะ ด้านล่างปะเสียงใครวิ่งอะนี่ไงเจอแล้วสวัสดีฮะอือหือโคตรแม่นเลยคนนี้ ตายเลยฮะศูนย์ต่อสอง <laughs> ไม่ ผมเป็นการแบบยิงแบบ เร็วมากอะนะฮะ sniper โคตรโหดเลย อือหือ มาฮะ Let's go ไปกันเลยเอาติดเพื่อนอีก <laughs> ไปฮะไปฮะไปฮะต้องระวังไอ้ sniper rifle คนนั้นน่ะ เอา molotov ไปกินเลยนะฮะ ไม่โดน ทางนี้มีคนปะ ชึบหลบก่อนแล้วกันเอาเพื่อนเราตายนี่หว่าเฮ้ยด้านหน้ามีคน มีคนมาฮะทางนี้เฮ้ยมีการติดไฟด้วยเอาติดไฟผมนี่หว่าติด molotov ผมฮะได้อยู่ ชึบหลบก่อนแล้วกันวิ่งหลบฮะ ตรงนี้มีคนมาปะสามต่อสามละ ผมจะอ้อมตุ๋ยแล้วกันตุ๋ยหลังฮะ เอิมทางนี้มีคนไหมเอ่ยน่าจะไม่มีคนหรือเปล่า ชึบ อืมตรงนู้นฮะ bomb drop อยู่ตรงนู้น <laughs> สองต่อหนึ่งแล้วอ่ะ อีกคนนึงคือใครวะเนี่ยฝั่งนั้น sniper หรือเปล่า ผมกลัวมากแหละ อืม ตรงนี้มีปะ เคลียร์นะฮะ ไม่มี หรือว่าด้านล่างวะ เดี๋ยวก่อนนะ ทางนี้ อืม ตรงนู้น ชึบ วิ่งไปฮะ นี่ไงเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว sniper นี่หว่าหรือเปล่า <laughs> ตายไปนะฮะ <laughs> ได้อยู่นะ หนึ่งต่อสองแต้มแล้วนะฮะ เปลี่ยนฝั่ง มา ต้องจริงจังฮะ จริงจัง e-sport อะไรเนี่ย <laughs> เหมือนกับเราแข่ง e-sport อยู่ตอนนี้ฮะ <laughs> มา let's go ฮะ ชึบ ชึบ ไป ตรงนี้ มันต้องมี sniper นั่นไง เจอแล้ว ด้านหน้า sniper ฮะ <laughs> เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะไอ้เพื่อน sniper ระวังตรงนั้นน่ะ ไอ้คนนี้ หืม ไม่ตายฮะ โอเค ตายไปเลยหลบก่อนละกัน sniper ไอ้คนนั้นโดนยิงตายไปแล้ว <laughs> นะฮะ สองต่อสอง คนละ อ้าวหนึ่งคนละ ไม่นะเพื่อน ไอ้ sniper มันโหดมากเลยอะ ต้องระวังนะฮะ ผมจะฟังเสียงกันละกัน เสียงคนวิ่งอยู่ วิ่งอยู่ตรงนี้หรือเปล่าแต่กันนะ ทางนู้นฮะ ตรงนู้นเลยตรงกลางเลยอะนั่นไงเจอแล้ว ยิงไป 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 อือหือ เกือบตาย แต่ก่อนนะหลบก่อนละกัน เหลืออีกแค่หนึ่งคนนะ น่าจะเป็น sniper rifle ตรงนี้มีปะอีกหนึ่งคน ต้องระวัง ระเบิดถูกวางแล้ว จุด B นะฮะ ก็ต้องดักอยู่จุด B แน่นอน วิ่งไปฮะ วิ่งไปฮะ ทางนี้ นี่ไงเจอแล้วสวัสดีฮะ ปา molotov ไป แล้วก็ยิงไปฮะ ยิงไปฮะ เรียบร้อย <laughs> ได้อยู่นะ รีบกู้ระเบิดเร็วนะ รีบกู้เร็ว รีบกู้เร็ว ผมมาแล้วฮะ แล้วก็กดกู้ระเบิด กดนอนก่อนแล้วกัน แล้วก็กดกู้ กดกู้ กดกู้ โอเคฮะ กู้ไป ได้อยู่ฮะ หืม สองสองละตอนนี้ <laughs> มันมากฮะตอนนี้ โคตรมันเลยอะ โคตรตึงนะฮะ อย่างนี้สิถึงจะสนุกนะฮะ มา ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ ไปเลย let's go ฮะ ตามเพื่อนไป ขอเงียบก่อนละกัน เพราะว่าตอนนี้คือมันแบบมันจริงจังมากอะ หึ sniper ตรงนู้น เฮ้ยนั่นไงเจอ sniper เจอ sniper แล้ว ด้านบนฮะ เย้ยหลบก่อน กลัวมันยิงมากล่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะขอสักหนึ่ง kill แล้วกัน ขอสักหนึ่ง kill ก่อนแล้วกัน เออตายเลย <laughs> โอเคฮะ สามต่อสี่มา ตัดเขามาแค่หนึ่งตัวเองอะโอ้โหสองละ เฮ้ยหนึ่งแล้ว อือหือ คนนี้ก็ sniper ครับฝั่งเรา สู้ๆนะเพื่อน เราตายแล้วอะ หนึ่งต่อสาม ไหวปะเนี่ย <laughs> สู้ๆนะนาย คนนี้นะฮะ อืม จะไหวไหมเอ่ย โอ้แต่ต้องแบบยอมรับว่า sniper ฝั่งนั้นคือมันเขายิงแม่นนะ ยิงแม่นมากอะเฮ้ยนั่นไงเพื่อน sniper ระวังนะ เขาแม่นมากฮะ รอฮะรอ เขารออยู่เนี่ยคนนี้ อื้อหือ ยิงเช็คไปฮะ ไม่โดน <laughs> ทางนี้ไม่มีใครมาหรอกเพื่อน ต้องรอฮะ ต้องรอ โอ้โห เสียงใครวิ่งเต็มเลย <laughs> ตรงฝั่งนู้นแหละ เขาไม่มาหรอกเพื่อนจากตรงนั้นน่ะ รอฮะ รอ รอต่อไป คนนี้แบบใจเย็นมากอะเล่นโคตรใจเย็นเลยฮะ เล่นแคมป์อะคนนี้ ไม่มีครับเพื่อน ด้านล่างหรือเปล่า ด้านล่างอ่ะ เสียงมาด้านล่างอ่ะนะ ตรงด้านล่างเลย ตรงจุดตรง บี อ่ะ ตรง บี เลย ด้านล่างนั่นไง <laughs> ยิงไปฮะ ไม่โดน ยิงไปไม่โดนฮะ ยิงเค้กหรือเปล่าในคนนี้ ระเบิดฮะ ปาไป แล้วก็ตรงด้านล่างอ่ะเต็มเลยฮะ นี่ไง ยิงไปฮะ ไม่ตาย อีกนัดนึง อืม ตาย ได้อยู่ฮะ คนนี้ก็เกือบตายนะ ทีมเราฮะ เพื่อนเรา เฮ้ย โอ้โห เพื่อนเรา ไหวไหมเนี่ยเพื่อน สู้ๆฮะ ยิงไป ยิง ยิงตอดเลือดอะ โอเคฮะ ตายไป โอ้ย มัน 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 <laughs> มันว่ะ เฮ้ย ไปเลยเพื่อน ไปกู้เลยเพื่อน เฮ้ย รีบโดดสิเพื่อน โดดไป <laughs> โดดไปฮะ มีการติดด้วย เฮ้ย อีกคนนึงไปไหนก็ไม่รู้ฮะ โอเค เพื่อนกู้เลยเพื่อน กู้ กู้เลย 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 เออ นั่นแหละฮะ กู้แบบหน้าด้านๆไปเลย อ่า อย่าเพิ่งมีใครมายิงนะ เรียบร้อยนะ กู้ทันด้วย ว้าว โอเค สามต่อสองนะฮะ มา ตอนนี้คือผมต้องระวัง sniper แล้ว ต้องระวังแล้วนะฮะ ต้องจริงจังแล้ว ผมต้องระวังเป็นพิเศษนะฮะในตานี้ <laughs> ไป let's go ฮะ ทางนี้เลย ชึบ ชึบ โอเค อีกแค่แต้มเดียวฮะ ผมจะรอก่อนละกัน รอฟังเสียงฮะ ผมต้องยิงไอ้ sniper ก่อนอะ ตรงนู้น ด้านตรงกลางผมไม่กล้าไปเลยอะ มี sniper อยู่ เฮ้ย ตรงนี้มีคนตาย เฮ้ย นี่ไง มีคนบุกเข้ามาฮะ อือหือ ได้อยู่นะ เกือบตายฮะ รอก่อน รอก่อน มีเสียงใครวิ่งมาด้วย ตรงด้านข้างเลยอะ จะมาหรือเปล่าเพื่อนเราดักรอเนี่ย <laughs> ดักรอเลยฮะ จะมาหรือไม่เอ่ย อ่า ดักรอเลย ระเบิดถูกวางแล้ว ด้านบนเลยฮะ จุด A เฮ้ย นี่ไงสวัสดีฮะ อืม เขาหนีไปได้ว่ะ ไม่มี ด้านบน แต่ก่อนนะ loading ก่อน เตรียมพร้อมฮะ ไป let's go ขึ้นไปเลย ทางนี้ อ้าว ไม่มีคนนี่หว่า ผมกู้เลยแล้วกัน <laughs> กู้เลยฮะ ไอ้เพื่อน คุ้มกันด้วยเพื่อน คุ้มกันเราด้วยนะฮะ เราขอกู้กันละกัน เรียบร้อยนะฮะ อื้อหือ โคตรมันเลย ตานี้ก็ victory ไปนะ สี่ต่อสอง แต้ม อื้อหือ ตึงอยู่นะ เกมนี้ ไอ้คนนั้นฝั่งนั้นคือ sniper โหดมากฮะ คนนี้ได้ final kill ผมก็แบบนอนกู้ตรงนั้น <laughs> ออกกล้องได้ป่ะ โอเคฮะ อื้อหือ เรียบร้อยนะฮะ ตายไปเลย ว้าว ผมก็ได้ เอ็ม วี พี ด้วยนะฮะ ก็จัดว่าเด็ดเลย โอ้โห เป็นโคตรมันนะฮะ <laughs> ชอบท่าโบกนี่มากอะ โบกโคตร โคตรปั่นนะ ท่าโบก <laughs> มา กดต่อไปแล้วก็ อืม ต่อไปนะฮะ ผมก็ฆ่าไปประมาณ สิบสาม คิว กันเลยทีเดียวนะฮะ เป็นไงบ้างผมสำหรับในคลิปนี้นะฮะ ก็จัดว่าตึงนะ ตึงมากๆเลยฮะ ถ้างั้นสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ ก่อนอะไรกันผมก็ให้ชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ให้ด้วยกันนะ ก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าละกัน ก็บ๊ายบาย